อ่าอ่า
ตามานี่เร็ว ตา
นี่มึงเยอะ
มาเข้ามา
พี่ชายงามเขานะครับ
ถูไปไม่ได้
โอ้โหโหเตะละเตะละ
หยุด
สู้ไม่ได้เตะแล้วนะ
ไป
เออ ไปเล่นไปเดี๋ยวรอพ่อมาปิดประตูคอยไว้
จับปะ จับปะ
เฮ้ยอย่าอย่ามันจะเล่นกับอาหมอนี่อาหมอนี่แทงแตกนะเนี่ย เฮ้ย ให้เล่นเองเล่นหรอเองไม่ต้องเล่น
เอาวันนี้เขาจะเอาห้อยไว้ตรงนี้ให้เล่น
วาย วายโอ้โห คุณพ่อเขามียาวเนี่ย
พ่อพ่อสามารถลงได้
ฮะ งามตา
นี่ให้ไว้ตรงนี้ให้เล่นแล้วกัน
อืม
งามตา
งามตามานี่ โอ้โหงามตากลัวนี่วิ่งหนีเลยเมื่อกี้ ตกใจหมดเลย
ไปได้ไหม ไม่อยากเข้ามานะเนี่ย
ยังนั่งข้างนอกกับพี่เขาอยู่ อยากเล่นนะดีอยากเล่นนะดีอยากเล่นนะดี
เฮ้ย นี่เล่นไม่ได้นะ อ่ะให้จับ
อยากเล่นนะสิ
นี่ ตึม
งามตาเขาอยากไปหาพ่อเขานะครับ ดูเขาจะเดินเขาเดินไปทางนู้น
น้องตามาเล่นกันนี่แล้ว
สู้กันมักเล่นแรงตาหูตึงเลย
เล่นเถอะ เล่นเถอะ
อย่าเล่นแรง เขาก็มักเล่นแรงนะครับ
ไว้อะ
ดูงามตานี่ก็ ผมเขาก็วิ่งตามพี่เขาเลยเนี่ย ไม่งามตาไปนี่ไปไปไป
มันกลัวลูกบอลตีตรงนี้
ขาน่ะขาน่ะคนละไซส์นะเนี่ย
พี่จะพาไปตรงนี้ตามมา
เดี๋ยวเดี๋ยว เบิร์มาปิดคลิปไว้หน่อยเบิร์ เนี่ยครับ
โอเคค่ะ โอเคค่ะน้องปุ๊เป้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชมคลิปแรกๆใหม่ๆของพวกเราค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เมื่อกี้ปล่อยยาวเกินไป อืมอืม งามตา
ดูดูอย่าดึงหางน้อง
นะ เฮ้ย
เย้ย
ไอ้งามตา อ่ะวะ
โดนหลอกล่อ
เฮ้ย เฮ้ยนั่นลงละไหนพอปล่อยโซ่ยาว
ขึ้นเลย
ไอ้งามตากระโดดขึ้นนี่ ไปเบอไปขึ้นมัน <laughs> จับงวงจับงวงมัน เป่า
อืม
ไอ้งามตายตบ
มาสิ
อืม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  อืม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  เฮ้ยจับขาข้าเหรอวะ เฮ้ย เดี๋ยววะ ดูเขายืดงวงมา ตาง่วงนอนหรือเปล่านะ
ไว้ขึ้นมาอีกแล้ว
อืม
มาลงไปเลย
โชคไม่เล่นแรง ตัวผู้ ดูงามโชคครับ เออ โอ้ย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 ปุ๊บ อืม เล่นแรงแฮะฮะ
งานตาดีกว่า
อย่า อืม เอ้ยเอ้ย หมอนี่เล่นแรงฮะ ฮะ หางเขาจะขาดหมดตัวเองไม่ดูหางตัวเองเลยนะ
เอ้ย
ฮะ
เอ้ย
ฮึบ
เอ้ย
ฮึบ ฮึบ
อ้าว
โอ้โหเองมาตีงามตาทำไมฮะ งามตาอยู่เฉยๆแล้วนะเนี่ย ทำอะไรผิดหวะ เราลงเลย งามตาเข้าคอกไป ไปนอนไปนอน นอนไหมนอนไหม เหมือนคนง่วงนอนเลย ตาเหมือนคนง่วงนอนเลย
ดูดูดู
เฮ้ย จับขาน้องนะครับ เขาจะพาน้องเขาไปเล่นด้วยเนี่ย ไอ้น้ำตาง่วงนอนเหรอเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยจับขา จับขาน้ำตาฮึบ
เฮ้ยลุกมาแล้ว
ลงมาอีกแล้ว
น้องตาไปนอนแล้ว
แล้วเราเข้ามาปิดข้อคอยปล่อยโซ่ให้เข้านอน ฮะน้ำตาฮะ หูเขาทำไมนั่น
เองเลยมัน
<laughs> เหรอ เฮ้ย
น่าจะจับคอมันดึงหูตัวเอง
อย่าไปดึงหูงามโชค
เย้ยไม่เดิน
โชคมันมักเล่นแรงนะเนี่ย จับอะไรดึงหมดเลย โอ้โหไอ้งามตาก็ไม่สู้เลย
จับหางบ้างได้ไหม
อืมไปติไปติด่างมัน ตบตบตบแรงแรงเลย อื
เออ
มเห็นนะเว้ย
ตีดาบก่อน นี่
งามตาไม่เล่นกับพี่แล้ว
ไม่ต้องลุกขึ้นมาเลย
พี่เล่นแรงเกิน
นั่นนั่นนั่นหันตูดมาแล้วเอ้ย
เอางามตา
เดี๋ยวไม้นี่หักเดี๋ยวไม้นี่หัก
อย่าอย่า
หยุดนะมันดู
ตาเขานอนหรือเปล่านะ อัพ เยี่ยวเหรอ กินเยี่ยวกินเยี่ยวโอ้ กินขี้กินขี้ โอ้โห โอ้โหดูเขาขี้ครับ แม่มันกลัวลูกมัน โซ่แรง โอ้โห เยี่ยวก็คัน เฮ้ย อันดึงแรงเนี่ยอันนี้เล่นแรง อู้ เอ็งโยกหัวงามตาแรงของวะฮะ
ไปฝั่งนี้เลย
อย่า งาก็แหลมนะเนี่ยฮะ ไปงามตา งามตาหนีเร็ว งามตาหนีเร็ว
มาเริ่มคุยนี่แล้ว
งามตาง่วงนอนหรือเปล่าวะ กินหางน้องทำไมเนี่ยฮะ ดูหางตัวเองกุดหมดแล้ว อืมอืมอืม
จะเล่นกับช้างนะ
มาต่อครับ
พ่อจะทำกับข้าวแล้ว หนูหนูจะ ไม่ยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะจะหนูจะตอบทีหลังเด้อผมพูดบอกเลยนะ
อ้าวทำเลยมาบ้าน
ตอนนี้โซ่
ทำทับพี่งานเร็ว
งามตายาวแล้ว
นอนลงมาเร็ว
<laughs> นั่งทับแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคนค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าหนูปูเป้จะเข้าไปเล่นกับน้องช้าง
รู้จักน้องช้างนะคะ
อ่าหนูปูเป้จะไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะ หนูปูเป้จะเล่นกับช้างก่อนหลังจากนั้นหนูปูเป้จะมาตอบคอมเมนต์ทีหลังนะจะมาอ่านคอมเมนต์ทีหลังนะพ่อจะไปทำกับข้าวค่ะอืมเดี๋ยวปล่อยให้
อืม เฮ้ย
เอ่อ
อืม
น้องงามกับพี่ชายงามเนาะน้องหญิงงามกับพี่ชายงามเขาเล่นกันก่
<laughs>
อน
ไอ้
โอ้
หลังจาก
เย้ย
ยเตะ
ที่เขากินนมเสร็จแล้วเขากินนมเสร็จเมื่อกี้นี่
เตะขาหลังแล้ว อืม
เออ เออ
ขึ้นเลยขึ้นเลย
อ่ะ อ่ะโอเคนะ
กระโดดขึ้นมาเลย
เอ่อเดี๋ยวขออนุญาตวางกล้องตรงนี้นะครับเดี๋ยวเข้าไปทำกับข้าวก่อน
อย่ามานั่งทับพี่นะ
เอ่อไปทำผัดกะเพราเออไม่ใช่กะเพราผัดเผ็ดไปสิผัดเผ็ด
<laughs> ขึ้นเลย อันตาขึ้นได้
อ่า
ไอ้เย้ยเย้ยเย้ย
ไหมเนี่ย
เดี๋ยวให้หญิงงามกับชายงามนะเขาเล่นกันก่อนเออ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 อ่ะ
เย้ย
<laughs>
ปูเป้ถ้ายังไงก็เข้ามาดูคอมเมนต์ด้วยนะลูกนะแล้วก็ถ้าหนูเล่นกับฉันก็
นั่งทับเลย
เฮ้ย
บรรยายดังๆหน่อยลูกเพราะ เอฟ ซี เขาจะได้ยินด้วยเออโอเค
นอนลงมานอนลงมา
อ่า
นอนลงมา
ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ใช่เด้อ
อ่า ลองเว้ยให้มันอย่าให้มันเฮ้ยเฮ้ย มันตาหิวเราทำแล้ววะ ฮะเดี๋ยวเรานอนกันเลย
ลุกขึ้นแล้ว
เอ้ย
พี่งามนอนลง
อาม มาลงนอนลง
นอนลงแล้ว
นอนเร็ว นอนลง
ตีเลย
อย่าอย่า ทำอะไรงามตาเนี่ยฮะ งามตาก็บอกแล้วเนี่ย มาทำแรงฮะ ทำแรงงามโซก นอนลงเลย
นอนลง
นอนลงเร็ว
นอนลงเร็ว นอนลงเร็วนอนลงเร็ว
เออนอนลงเออจับไปงั้นแหละเดี๋ยวมันจะนอนเล่นแล้ว
นอนลงเร็วนอนลงเร็ว
เฮ้ย งามตาก็ไม่เล่นกับพี่ชายเองฮะ ไปขึ้นหลังเลยงามโชคเลยขึ้นเลยไป ขึ้นเลย ขึ้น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 
เออเลย
ไอ้งามตาไม่กล้าขึ้นมา งามตาขึ้นขึ้นไปงามโชคแล้ว งามตาขึ้นไป
อย่ามาชุ่นพี่
เบ้อ
หยุดนะ
งามตาทำไมไม่ขึ้นงามโชควะ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะครับเราจะไปโซ่อีกจักหน่อยหนึ่ง งามตาก็นอนเล่นกับพี่งามโชคนะครับ ลมเย็นสบายเลย วันเล่ อืม อืมเนี่ย เนี่ย
แรงจังเลย
ตึ้ง ใส่โซ่ไว้เดี๋ยววิ่งไปหาพ่อเอ้ยตึ้งอ๋อ นี่ครับพี่เหา งามโซ่ ปีมาแล้วมาเล่นด้วย
อุ้ยอุ้ยอย่าเหยียบมันนะ
เต็มแล้ว มาตึง อืมโหงามโชคก็จะนอน งามตาก็จะนอนเฮ้ย อยากขึ้นหลังจังเลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อยากขึ้นหลังอยากขึ้นหลังเฮ้ยอีใครนอนวะ นั่งรับเลยงามตา เหยียบหัวเลยเหยียบหัวพี่งามเลย อย่า ครับปีมาเล่นด้วย เอางามตาไม่ขึ้นพี่งามโชคหรองามตา ฮะ ขึ้นเร็วขึ้นเลย ไปขึ้นหัวเลย อืมเหยียบเลยเหยียบ อืมอืม อืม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 เฮ้ย อ้าวพี่งามมันจะลุกปะลุกแล้วเอามาเบอร์ เบอร์ออก เออ นอนลงนอนลง นอนลงเลยเล่นกัน นอนนอน เออนอน นอนลง คุณตาก็อยากนอนเหมือนกันนะครับ เฮ้ย ทำไมโซ่สั้นแค่นี้เนี่ยอ้าวนอนแล้วครับ นอนทั้งคู่เลย อ้าวน้ำตาก็อยากนอนเหมือนกัน อ่าฮูปี้เล่นแล้วโอ้ย อุ้ยตึงแล้ว <laughs> อ้าวนอนแล้วครับผม ทีนี้นอนแล้วครับ
เขาจะเขาชอบเล่นตรงนี้
ไหน อืม
ปีปีปี
ดูเขานอนกันทั้งสองเลย
ตาเหยียบมาเลย ขึ้นหลังพี่งามมา
น้ำตาขึ้นมาขึ้นเรื่องน้ำตา
มามาขึ้นหลัง ขึ้นหลังเอ้ย
<laughs> อ่าน้ำตามันขึ้นมาได้ปะ โซ่สั้นแล้ว
อย่าลุกละ
เอา ดูงานเหรอ อืม งามโชค น้ำตาไม่กล้าขึ้นที่งามโชคแล้วน้ำตา ฮึบ ฮึบ
เฮ้ยลุกแล้ว
ลุกแล้ว ยังมาเดี๋ยวก็นอน นอนลงมานอนลงมา
มาลงมา
อืม ว้าย อยากเล่นกับพี่งามโชคเอ้ยตีแล้ววะ ตึง เฮ้ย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  น้ำตาวะ ครับ
จับหูตัวเอง
ปีก็มาเล่นด้วยครับ
จับหู หนูเล่นเยอะ
น้ำตาอยากเล่นด้วยเฮ้ย งามตา น้ำตาเหมือนง่วงนอนเหรอเนี่ยฮะ ฮะ
ขึ้นพี่งามเลย
ฮะ ฮะ เว้ยกินกินโทรศัพท์แล้วเนี่ย น้ำตาขึ้นไม่ได้ มาโซ่สั้น ฮึบฮึบ
เฮ้ยทับแล้ว
หมอโซ่สั้นไงเอาเดี๋ยว
เดี๋ยวนี้นี่นะ
อืมถ่ายไว้ อ่า